เมื่อไหร่ท่านเจ้าคุณจะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่ายห้าโมงทุกวัน
งั้นฉันรออยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
แกไม่ต้องร่องคอยฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถิด
ครับ
เฮ้อ แกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าจะต้องคอยอยู่เพราะฉันแล้วก็ ฉันขอบอกว่าไม่จำเป็น แกจะไปก็ได้
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าแกเห็นท่าทางฉันมันไม่ได้การกระมัง แต่ที่จริงฉันน่ะ เป็นผู้ดีเหมือนกันนะ มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
เฮ้อ แกไม่เชื่อ ที่จริงแกก็ไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันก็โทรมเต็มที หรือเครื่องแต่งกายฉันก็โทรมเต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เทียวว่า ฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของท่านเจ้าคุณก่อนได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
ครับ
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้า ผมบอกใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศก็ไม่ยอมไป เดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า
แล้วไงล่ะ
เกล้าผมก็ตามขึ้นมาด้วย มาคอยคุมอยู่นี่
เออ ดีแล้วว่ะ เอ็งออกไปนั่งคอยข้างนอกก็ได้
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ๆ เผื่อข้าจะเรียก แล้วถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วย
ขอรับผม
อ๋อ ใต้เท้ากรุณาผมไหว้ ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
ฉันไม่สู้แน่ใจ ดูเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลา
ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้วจะมาจดมาจำคนเช่นผมยังไงได้
อืม พิดพิดไปก็จำได้ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ๋อ อ๋อ นั่งเสียก่อนสิ เป็นยังไง สบายดีอยู่หรอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการจะล้มจะตายอะไร
แกแปลกไปมาก ดูแก่ไป
ขอรับ ผมรู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ หลายปีมาแล้ว สิบห้าปีได้แล้ว
แหม อย่างนั้นเทียวหรือ
แน่ละสิครับ เมื่อ เมื่อเกิดความขึ้นน่ะ ใต้เท้ากับผมยังหนุ่มอยู่ด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นทิพเดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรอยู่ยังไงล่ะ
ถูกละ ถูกละ
แล้วก็ผมยังต้องไป เออ ไปเป็นโทษเสียสิบปียังไงล่ะครับ
อืม อืม บุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชพระคุณ
แล้วแกไปทำอะไร เห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่ที่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้ว ผมก็เลยเปิดไปให้พ้นบางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลก
แต่แรกผมพยายามหางานทำงานเสมียนบาญชี ก็ไม่สำเร็จ <laughs>
อืม ในชั้นต้น ๆ เห็นจะลำบากจริง แล้วไงล่ะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊กสองสามคนด้วยกัน
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีหรอกครับ พอไถ ๆ ไปได้ ไม่สู้ฝืดเคืองมากนัก แต่ภายหลังไอ้ผีโลภก็เข้ามาดลใจผมอีก
เอ๊ะ อะไร เล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับ ไอ้อย่างเก่าผมเข็ด แต่ถึงจะไม่เข็ด มันก็ทำอย่างเก่าไม่ได้อีก เพราะผมไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วอย่างที่ทำครั้งก่อน มันก็ไม่มีโอกาสอยู่เอง ถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้ว เป็นข้อดีของแกที่ไม่มีโอกาส
ที่จริง ถึงมีโอกาสผมก็ไม่เล่นอีก ผมก็แก่จนหัวหงอกแล้ว ต้องมีความคิดดีขึ้นกว่าก่อนสักหน่อย การที่ผมกระทำอย่างครั้งก่อนน่ะ ผลที่ได้มันไม่มีน้ำหนักเท่าผลเสียเลย เพราะฉะนั้น ผมจึงได้คิดหาหนทางที่กระทำการได้ผลมากๆ และให้มีทางลำบากน้อยๆ
อืม แล้วก็ทำยังไงล่ะ ฉันหวังว่าการที่ทำนั้นไม่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ที่จริงไม่ต้องกล่าวเพราะถ้าผิดกฎหมายแกคงไม่มาเล่าให้ฉันฟัง
อ๋อ เจ้าคุณก็ช่างพูดอยู่เหมือนหนุ่มๆน่ะเอง การที่ผมกระทำน่ะ เป็นการค้าขายครับ
ค้าอะไร
ฝิ่น
อืม ได้กำไรดีหรือ
ชิบหายหมดตัว
อ้าว ทำไมอย่างนั้น
ก็เขาจับได้น่ะสิ เคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย
จริง เพราะดี
รอดตัวที่หมอความของผมดี แก้ว่าผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย จีนกิมจีนเง็กมากู้เงินผมไป ว่าจะไปทำทุนในการค้า ล่องเรือข้าวอะไรสักอันหนึ่ง ผมก็จำไม่ถนัดเสียแล้ว และจีนกิมจีนเง็กก็เอาเงินนั้นไปลงทุนซื้อฝิ่น ผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย ที่จริงผมระวังตัวมาก คอยเลี่ยงไม่ออกหน้าออกตาเลย เพราะอย่างนั้นได้หาพยานมายันผมยากนัก
อืม ก็จีกิมจีเง็กเล่า
ติดตะรางอยู่ที่พิษณุโลก
อ้อ
แหม วันนี้ร้อนจริง ลาหายน้ำพิลึก
ไอ้คำ ไปหาโซดามาถ้วยเถอะ
โซดาเปล่าหรือครับ
จะเอาครีมโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำเหลืองๆไม่มีหรือขอรับ มันค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อยนึง
ไม่มี ถึงจะมี ฉันก็ไม่เห็นควรจะกินเวลาร้อนๆอย่างนี้
ที่พิษณุโลกก็พอหาอะไรดื่มได้พอใช้เทียวครับ
ฉันเชื่อ เชื่อทีเดียวน่ะ เออ นี่แน่ ฉันขอถามอะไรสักหน่อยเถอะ แกมาหาฉันวันนี้น่ะ มีธุระอะไร อย่าเกรงใจเลย เสียแรงเป็นเกลอกันมาแต่เก่าแต่แก่
ผมมาก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่ละออบ้าง
อ้อ
ก็เขาว่าเป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็สาวอายุสิบเจ็ดแล้ว
อ้อ ถูกครับ เขาว่าเหมือนแม่เขาไม่ใช่เหรอครับ
ก็เหมือน
ผมจะพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสที่จะพบแม่ละออ
ไหนว่าน่ะ เจ้าคุณไม่เต็มใจให้ผมพบอย่างนั้นหรือ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามใจจริง ก็ต้องตอบว่าถ้าไปพบได้จะดีกว่า
ทำไม
จะให้ฉันต้องอธิบายทำไม แกควรเข้าใจได้เองดีเทียว
เข้าใจยังไง
จะให้ฉันพูดตามตรงอีกหรือ
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ที่ฉันไม่เต็มใจให้แกพบกับแม่ละออ ก็เพราะแม่ละออเป็นผู้ที่ได้รับความอบรมอันดี สมควรแก่ผู้มีตระกูล ควรหรือที่หล่อนจะคบค้าสมาคมกับคน เออ
คนขี้คุกขี้ตะรางอย่างผมอย่างนั้นหรือ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันต้องพูดให้ระคายหูแกเช่นนี้
ทำไมในโลกนี้มีผมคนเดียวหรือที่เคยติดคุก คนอื่นที่เคยติดคุกแล้วมาเที่ยวลอยหน้าสมาคมอยู่ในหมู่ผู้ลากมากดี มีถมไปไม่ใช่หรือ
ทางที่ต้องรับพระราชอาญามีหลายทาง บางคนก็พลาดอย่างนู้น บางคนก็พลาดอย่างนี้ ความผิดที่กระทำก็มีหลายชั้น
อย่างนั้นสิ ถึงการฉ้อโกงมีหลายชนิดหลายชั้นเหมือนกัน ถ้าไม่อย่างนั้นคุณเองจะได้ลอยหน้าเป็นพญาอยู่หรือ
ที่แกพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาหาว่าแกหมิ่นประมาทเขา แต่ถ้าฉันน่ะเป็นคนที่รู้จักแกมาช้านานแล้ว เพราะฉะนั้นพอจะให้อภัยแกได้
ขอบพระเดชพระคุณ ผมเข้าใจดีแล้ว ถ้าการฉ้อโกงเล็กน้อยจึงจะมีโทษ โกงให้เป็นการใหญ่ไม่เป็นไร
แกยังเข้าใจผิดอยู่มาก การที่คนได้รับพระราชอาญาคราวหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าใครๆ เขาจะพากันตัดรอน ไม่ให้มีการผงกหัวได้อีก ไม่ใช่เช่นนั้น ถ้าใครสำแดงให้ปรากฏว่ารู้สึกเข็ดหลาบ เกรงพระราชอาญา รับความประพฤติที่ชั่ว ประพฤติทางที่ดีแล้ว ก็คงต้องมีผู้รู้สึกสงสารสักคราวหนึ่ง
เจ้าคุณจะพูดอย่างไรก็พูดได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกแล้วจะมารู้ยังไงได้ ว่าไอ้คนที่ติดคุกแล้วออกมาน่ะ มันจะได้รับความลำบากยังไง
ฉันขอถามหน่อยเถอะ ว่าตั้งแต่แกพ้นโทษมาแล้ว แกได้พยายามที่จะสำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้าง ว่าแกน่ะตั้งใจประพฤติแต่ในทางที่ดีที่ควร
ผมจะพยายาม หรือมิพยายาม ก็ไม่มีใครปรารถนาอีนัง
อ้อ เพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกอย่างนั้นสิ
ฮ่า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  เจ้าคุณต้องเข้าใจว่า ผมก็รักชีวิตของผมเหมือนกัน ที่จะให้ผมอดตายนั้นก็เหลือเกินนัก ผมหาได้ทางไหน ผมก็เอาทางนั้น
ฮือ แกอยากพบแม่ละออทำไม
ผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุได้สองปีเศษเท่านั้น ผมก็อยากดูว่าเดี๋ยวนี้หล่อนจะเป็นยังไง
อ้อ นั่นแน่รูปแม่ละออ ฉายเมื่อเร็วนี้เอง ดูรูปนี้ก็เท่ากับดูตัวเหมือนกัน
ฮึ่ม เหมือนแม่จริงๆ ได้ทราบข่าวว่า จะแต่งงานกับนายทองคำ ลูกเจ้าคุณรณชิตไม่ใช่เหรอครับ
อย่างนั้น
จะแต่งเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่แน่ เห็นจะในเร็วๆนี้
กำหนดวันแต่งเมื่อไหร่ ใต้เท้าบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
อะไร แกจะมาด้วยหรือ นี่ติดซองเสียให้ตลอดหน่อยเถอะ
ผมเห็นควรตัวจะมารดน้ำด้วยนะครับ
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ๊ะ เจ้าคุณนี่ชอบกลจริงๆ แม่ละออน่ะลูกผมแท้ๆไม่ใช่หรือ
อ้อ นี่แกเพิ่งรู้สึกตัวแหละหรือว่าแม่เอาเป็นลูกแก ที่จริงฉันเองก็เกือบจะลืมแล้วว่าแกน่ะเป็นพ่อแม่ละออ
จริง ผมมีความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน นี่แม่ละออคงไม่รู้เลยสิว่า ผมเป็นพ่อ เห็นจะนึกว่าท่านเจ้าคุณเป็นพ่อกระมัง
เขารู้ว่าฉันเป็นแต่พ่อเลี้ยงเขา ฉันบอกเขาว่าพ่อเขาตายเสียตั้งแต่เขายังเล็กๆ เขาเลยนับถือฉันเหมือนพ่อ
ก็แม่เขาไม่บอกไม่เล่าอะไรให้ลูกฟังมั่งเลยหรือ
เขาไม่ได้บอก
ทำไม
แกไม่ควรต้องถามเลย แกรู้ดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่ได้แม่นวลมาแล้ว แกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่พอใจเลยสักขณะจิตเดียว
จริงสิ นี่เจ้าคุณคงนึกละสิว่า ถ้าแม่นวลน่ะได้กับเจ้าคุณเสียจะดีกว่า
ก็หรือมันไม่จริงเช่นนั้นล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดแท้ทีเดียว เมื่อจะตายหล่อนก็รู้สึก จึงได้มอบแม่ละออไว้เป็นลูกฉัน ขอให้ฉันเลี้ยงดูให้เสมือนลูกในไส้ฉันเอง ฉันก็ได้ตั้งใจทะนุถนอมให้แม่ละออเหมือนลูกในอกฉัน ฉันได้กระทำหน้าที่พ่อตลอดมาด้วยความเต็มใจจริงๆ แม่ละออเองคงจะเป็นพยานว่าฉันไม่ได้กระทำให้เสียวาจาที่ฉันให้ไว้แก่แม่ละออเลย
จริง ผมน่ะได้ประพฤติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออก็จะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่า เป็นหน้าที่ที่ต้องมาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวของผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจานในธุระต่างๆ ตามเวลาสมควร
ฉันบอกแล้วว่าเขายังมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณ ผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปมีเหย้ามีเรือนเป็นของตัวเองแล้ว ผมจะต้องเข้ามาอยู่กับเขา เพื่อจะได้เป็นกำลังแก่เขาบ้าง
เอ๊ะ แกนี่จะเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกจะคิดไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ทำไมครับ ก็ผู้ที่มาเป็นเขยของผมน่ะ เขาก็มั่งมีอยู่พอไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนไม่ได้เทียวหรือ
แกจะไปเป็นเจ้าคุณนายคุณอะไรเขา เขาจะเลี้ยงแก
ผมเป็นพ่อแม่ละออ ดูมีบุญคุณพอแล้ว
เอ๊ะ นี่แกจะขยายขึ้นว่า แกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นหรือ
ก็อย่างนั้นสิขอรับ
พุทโธ นี่แกไม่ได้มีความเมตตาลูกแกบ้างเลยเทียวหรือ ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น
คิดร้ายไง
นายทองคำเขาจะมาแต่งงานกับลูกสาวคนเช่นแกได้อยู่หรือ
ถ้าเขารักแม่ละออจริงแล้วก็ ถึงผมจะเป็นคนเลวกว่าที่ผมเป็นอยู่นี่ เขาคงไม่รังเกียจ
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจ คนอื่นก็คงต้องรังเกียจ ใครเขาจะมาคบค้าสมาคมได้อีกต่อไป ไปข้างไหนเขาก็แลดูพูดซุบซิบกัน ถ้าใครเขาเลี่ยงได้ เขาก็คงเลี่ยง แกจะมาทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ
เจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรง ผมน่ะ มันหมดทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่น นอกจากที่จะอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
อ๋อ นี่นะ แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่ล่ะ ไม่มีเงิน ก็อดตายเท่านั้นเอง
ก็จะพูดกันเสียตรงๆเท่านั้นก็จะแล้วกัน เอาเถอะ ฉันให้แกแบบนี้ก็ได้ เท่าไหร่ถึงจะพอ เอาไปสิบชั่งก่อนพอไหม
ไม่รับประทาน
ยี่สิบชั่ง
ไม่รับประทาน
ห้าสิบชั่ง
พุทโธ ท่านเจ้าคุณ ตั้งแต่ผมชิบหายในเรื่องการค้าฝิ่น ก็เกือบร้อยชั่งเข้าไปแล้ว
เอาร้อยชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณชิบหายหรอก
ช่างฉันเถอะ ขอแต่ให้แกรับเงินร้อยชั่ง แล้วก็ไปเสียพ้นเถอะ
ถ้าหมด ผมจะไปเอาที่ไหนอีกล่ะ ผมไม่โง่นะเจ้าคุณ ถ้าผมไปอยู่เสียกับลูกสาวผม เงินก็จะไม่เสียมาก
เงินน่ะ ฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อ และเสียดายความสุขของแม่ละออมากกว่า
คุณจะให้ผมขายลูกสาวผมอย่างนั้นหรือ
จะเรียกว่าอะไรก็ตามใจเถอะ แต่ที่จริง ฉันตั้งใจจะซื้อความสุขให้แก่แม่ละออเท่านั้น
ที่คุณจะมาพรากพ่อกับลูกเสียเช่นนี้น่ะ คุณเห็นสมควรแล้วหรือ
ฉันเห็นสมควรแล้ว ฉันจึงได้ประสงค์ที่จะทำ แม่ละออน่ะ ดีเกินไปที่เป็นลูกคนเช่นแก ยังไง แกต้องการเงินเท่าไหร่ ว่ามา
ผมไม่ต้องการเงินของท่านเจ้าคุณ ผมจะพบกับลูกผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบ จะเอาเงินเท่าไหร่จะให้
ผมไม่เอาเงินของคุณ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปพ้นบ้านฉัน ไป
ผมไม่ไป จะทำไมผม
นี่แน่ แกอย่าทำอดีกับฉัน ไป
ผมไม่ไป
อย่าทำให้เกิดเคืองมากขึ้นหน่อยเลย ประเดี๋ยวฉันจะเหนียวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไมผม
ฉันไม่อยากทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่ไปแล้วก็
จะทำไมผม แหม ทำเก่งจริงนะ เจ้าคุณน่ะแก่แล้วนะครับ จะประพฤติเป็นเด็กไปได้
จริง ฉันแก่จริง แต่ขอให้เข้าใจว่าแกสู้ฉันไม่ได้ ฉันได้เปรียบแกมาก กำลังฉันยังมีพอตัว แกน่ะกำลังอ่อนเสียแล้ว ลิ้นลำคงไปฆ่ากำลังแกเสียหมดแล้ว
ฮ่าฮ่า ช่างพูดจริง ยังไม่เบาบางลงกว่าเมื่อหนุ่มๆเลย
ยังไง จะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซาก ผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ก็ถ้าพูดกันดีๆไม่ชอบ ก็ต้องพูดกันอย่างเดียฉัน เอาเถอะ เป็นอะไรก็เป็นไป จะต้องเล่นงานเสียแรงทั้งตัว
อ่าเจ้าคุณ
ใต้เท้าขอรับ คุณละออขึ้นกระไดมานี่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า เคราะห์ดี ตกกะรกสิ
แหม คุณพ่อ อะไรวันนี้กลับบ้านไวจริง ฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว
พ่อได้เลิกงานเร็วหน่อย ก็รีบกลับมา
นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกอเก่าของท่านเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงล่ะขอรับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาดิฉันเหมือนกัน แต่ทำไมดิฉันไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมือง เพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันจำไม่ได้ ดิฉันเป็นคนที่จำคนแน่นัก
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันเห็นหล่อนเมื่อครั้งก่อนนี้นะ หล่อนเพิ่งอายุได้สองปีเท่านั้น
แหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ดิฉันละสิคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อที่ตายล่ะคะ รู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักเลย เคยเห็นแต่รูปในห้องคุณแม่ รูปร่างสูง ๆ หน้าอกกว้าง ดิฉันช่างชอบหน้าเสียจริง ๆ หน้าตาเป็นคนซื่อ ใจคอกว้างขวาง ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่เชื่อเป็นอันขาดเทียว แต่ท่านก็เป็นคนดีจริง ๆ อย่างที่ฉันนึกเอาไว้ในใจ คุณพ่อนี่ก็บอกฉันไว้งั้น จริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายไปน่ะเป็นคนไม่ดีละก็ หล่อนเป็นไม่ยอมเชื่อเลยเทียวหรือ
ดิฉันจะเชื่อยังไง ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออ นี่ พ่อบอกแล้วหรือยังเรื่องที่ฉันจะแต่งงาน
บอกแล้ว ฉันยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉัน เออ ฉันจะต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โธ่ จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้เทียวหรือ
ฉันจะขอตริตรองดูก่อน แต่ยังไงยังไงก็ดี ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะ ช่วยพูดจาชวนคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียที คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันสนุกสนุก
เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินจะเป็นลูกของผม
ผมมันเลวทราม เกินจะเป็นพ่อของเขา
พ่อล้ำ
หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจ เป็นคนดีไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเลย นี่นะครับ แหวนนี้เป็นของแม่นวล ผมได้ติดตัวไปด้วยสิ่งนี้เท่านั้นแหละ เจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานของแม่ละออ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนนี้แก่เขา บอกว่าเป็นของรับไหว้ของผมส่งมาแทนตัว
ได้สิเพื่อนเอ๋ย ฉันจะจัดการตามที่แกสั่ง อย่าวิตกเลย
งั้นผมขออะไรอีกอย่าง
อะไร ว่ามาเถอะ ฉันไม่ขัดเลย
อย่าบอกความจริงแก่แม่ละออเลย คงให้เขานับถือรูปอันเก่านั้นว่าเป็นพ่อ และคงนับถือตัวผมว่าเป็นอา
เอาเถอะ ฉันจะทำตามที่แกประสงค์
ลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้มั่งสิ อ้าว นี่แน่ มีสักสามสี่ร้อยบาทได้อยู่ เอาไปใช้ก่อนเถอะ ถ้าต้องการอีกมาบอกให้ฉันทราบ
เจ้าคุณ ผม
ผม อ้าย ไม่รับไม่ได้ ไม่รับโกรธกันเทียว
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณใต้เท้าจนวันตายเทียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
อย่าพูดให้มากนักเลย เงินใส่กระเป๋าเสียเถอะ แล้วก็คิดอ่านหาทางทำมาหากินต่อไปนะ
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำมาหากินในทางอันชอบธรรมจริงๆทีเดียว ถ้าผมน่ะคิดโยกโย้ไปทางอย่างใดอย่างหนึ่งอีก ขออย่าให้ผมแคล้วอาญาจักรเลย
เออเออ ตั้งใจไว้ดีเถอะ นึกถึงแม่ละออบ้างนะ
ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายทีเดียว ผมลาที ผมไม่จำเป็นที่จะต้องฝากแม่ละออแก่เจ้าคุณ เพราะเจ้าคุณได้เป็นพ่อหล่อนดียิ่งไปกว่าผมร้อยเท่าพันทวี
เอาเถอะ อย่าวิตกเลย แม่ละออน่ะ ฉันคงจะรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที